สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World Thailand กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงการโจมตียูเครนของรัสเซีย ที่ส่งผลกระทบมากกว่าแค่รัสเซียกับยูเครนกันดีกว่าครับ การโจมตีทางอากาศของรัสเซียที่พุ่งเป้าเข้าไปที่กรุงเคียฟเนี่ยพุ่งสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเลยนะครับยูเครนเองเนี่ยก็กันได้บ้างกันไม่ได้บ้าง แต่ก็ยังกันได้ในปริมาณที่มากอยู่ แต่ในบางทีเนี่ยอาวุธก็อาจจะยิงมาเข้าเป้า หรืออาจจะไม่เข้าเป้าไปได้ด้วยนะครับ ก็มีหลายปัจจัยที่เข้ามาดูในตอนนี้ แต่ถ้าดูกันโดยภาพรวมเนี่ยกรุงเคียฟยังคงปลอดภัยดีอยู่ แต่วันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาดูหนึ่งจรวดที่ยิงมาจากรัสเซีย แล้วก็มาตกบริเวณใกล้ๆกรุงเคียฟนะครับผมแต่ตกลงในป่าและกลายเป็นหลุมขนาดใหญ่เลยนะครับนี่คือภาพหลุมจริงๆที่เราเอามาให้ทุกคนได้ดูกันเลย แต่สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือไอ้เจ้า missile ที่ยิงมาเนี่ยมันน่ากลัวน่าสนใจยิ่งกว่าทางฝั่งของไอ้หลุมหรือว่าเป้าที่มันยิงมาโดนอีกนะครับเพราะหนึ่งเลยเป้าที่ยิงมาโดนเนี่ยไม่มีใครอยู่นะครับผมก็แค่ยิงแล้วก็ต้นไม้รอบข้างพังเกิดเป็นหลุมขึ้นมานะแต่ไอ้ missile อันนี้เนี่ยนะครับมันไม่ใช่ missile ของรัสเซียเองแต่รัสเซียเนี่ยนะไปทำข้อตกลงแล้วก็ import missile มาจากเกาหลีเหนือนั่นเองครับโดยปกติแล้วเนี่ยหลังจาก missile ถูกยิงมานะครับผมก็จะถูกทีมนิติเวชไปเก็บกู้นะเพื่อจะเอามาดูว่าไอ้ missile อันเนี้ยมันคือ missile รุ่นอะไรมันทำมาจากอะไรเพื่อหาทางที่จะป้องกันมันให้ได้มากไปกว่านี้แล้วจากการเอาเศษ missile อันนี้ไปตรวจสอบนะครับผมพบว่ามันคือ missile KN-23 หรือว่าฮาวาซง 11GA ของเกาหลีเหนือครับรัสเซียเองเนี่ยได้ซื้อมาจากเกาหลีเหนือนะครับผมซึ่งเจ้า missile อันนี้เองเนี่ยถือได้ว่าเป็น missile รุ่นใหม่ของเกาหลีเหนือเลยนะครับผมเริ่มดีไซน์ในปี 2018 เองเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถือได้ว่ามันค่อนข้างจะใหม่มากๆนะครับผมเอามาเดินพาเหรดเนี่ยในอันที่เป็นลูกใหญ่เนี่ยนะครับผมก็เพิ่งเดินไปเมื่อปี 2021 เองแต่สิ่งที่น่ากลัวจากการยิงครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่ผลกระทบหรือไม่ใช่ที่มาของมันนะครับแต่คือสิ่งที่อยู่ข้างในเจ้า missile อันนี้ต่างหากไอการที่รัสเซียไปตกลงกับเกาหลีเหนือเราเห็นกันตั้งแต่ก่อนมายิง missile แล้วถูกไหมมันก็เป็นข่าวโด่งดังกันไปทั่วโลกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยตรงนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่แต่อย่างใดแต่จุดที่น่าสนใจก็คือหลังจากที่ได้เอา missile อันเนี้ยไปศึกษานะครับว่าชิ้นส่วนเนี่ยมันมายังไงกันแน่ missile นี้ถูกประกอบได้ยังไงได้พบสิ่งที่น่าสนใจก็คือแม้ว่า missile นี้จะถูกสร้างโดยเกาหลีเหนือถูกพัฒนาโดยเกาหลีเหนือแต่อะไหล่ข้างในของมันเนี่ยนะครับผมมันมาจากโลกตะวันตกหมดเลยครับนั่นแปลว่าการที่เกาหลีเหนือเนี่ยสามารถเอาอะไหล่พวกนี้มาได้อะ หมายถึง sanction การแบน การยกเลิกการค้ามันไม่ได้มีผลต่อการสร้างอาวุธของเกาหลีเหนือเลย อาจจะมีผลในด้านเงินทุนนะครับผมแต่ในด้านของการจัดหาอะไรจัดหาเทคโนโลยีเนี่ยเกาหลีเหนือยังคงเข้าถึงเทคโนโลยีของโลกตะวันตกได้ นั่นแปลว่าการแบนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ผลเท่าไหร่แล้วเลยครับผมด้วยความ globalization ที่มันใหญ่ขนาดนี้โลกเชื่อมถึงกันมากเกินไป ถึงแม้ว่าทางชาติตะวันตกจะแบนแต่เกาหลีเหนือก็หาทางที่จะไปซื้อมาได้ผ่านตัวกลางผ่านประเทศที่ 3 ซึ่งรัสเซียเองเนี่ยก็ยังคงทำแบบนั้นเหมือนกันนะครับผม missile รัสเซียขีปนาวุธรัสเซียหลายๆส่วนเองเนี่ยก็มีชิ้นส่วนมาจากตะวันตกทั้งนั้น แล้วถามว่าชาติตะวันตกรู้ถึงเรื่องราวนี้ไหมก็คงต้องบอกเลยว่ารู้แน่นอนนะครับผมแต่พวกเขาก็ยังไม่สามารถหาทางที่จะแก้ไขมันได้ เพราะตอนนี้ในแง่มุมของเศรษฐกิจอ่ะก็แบนจนไม่รู้จะแบนยังไงแล้วถูกไหมเกาหลีเหนืออย่างเงี้ยเนี่ยไม่รู้จะแก้ยังไงแล้วอ่ะแบนกว่านี้ไม่ได้แล้วอ่ะขนาดแบนกว่านี้ไม่ได้แล้ว มันก็ยังสามารถเอาอะไหล่ของเราไปใช้ได้นะครับผมโดยจากข้อมูลเนี่ยนะครับที่ไปเจออะไหล่มาจำนวน 290 ชิ้นของ missile KN-23 ปรากฏว่า 75% เนี่ยเป็นอะไหล่ที่ถูกพัฒนาในสหรัฐอเมริกานะครับอีก 16% เนี่ยนะครับผมเป็นอะไหล่ที่เกี่ยวข้องกับทางยุโรปและ 9% เป็นอะไหล่ที่เกี่ยวข้องกับบริษัทในเอเชียนั่นเองครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่น่ากลัวไปกว่าการที่รัสเซียมี missile ของเกาหลีเหนือก็คือเกาหลีเหนือยังคงสามารถหาเทคโนโลยีของฝั่งตะวันตกไปใช้ได้นะครับและยิ่งพัฒนาอาวุธที่แข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆจนสามารถสร้างขีปนาวุธข้ามทวีปได้สำเร็จแล้วถ้าเกาหลีเหนือทำได้ในอนาคตจะมีประเทศอื่นที่ทำได้ไหมอันนี้เราคงตอบได้ยากแต่จากการประเมินเนี่ยเขาก็บอกว่าอิหร่านจะสามารถสร้างอาวุธนิวเคลียร์ได้สำเร็จภายในปีนี้แล้วด้วยแหละครับก็จะเพิ่มมหาอำนาจทางนิวเคลียร์ขึ้นมาอีกหนึ่งเจ้าในโลกใบนี้และเป็นมหาอำนาจทางนิวเคลียร์ที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับฝั่งสหรัฐกับฝั่งของโลกตะวันตกด้วยความตึงเครียดของโลกเนี่ยก็น่าจะยิ่งพุ่งสูงขึ้นไปเลยแหละครับและนี่ก็คือเรื่องราวในวันนี้ที่เราได้นำมารายงานให้กับทุกคนได้ฟังกันหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World Thailand นะครับ